ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายครูริชชี่จะบอกอะไรตอนที่สอง เพื่อนๆตอนแรกครูริชชี่พูดถึงเจ้ากรรมนายเวรว่าไม่มีจริง อาจจะมีบางคนคัดค้านว่าอ่ะแล้วถ้าเกิดคนมาจองเวรจองกรรมเราทำยังไงเพื่อนๆเจ้ากรรมนายเวรไม่มีอยู่จริง แต่มันจะมีคนที่มาเราเราห้ามไม่ได้ที่จะไม่ให้คนคิดร้ายต่อเราถูกไหมเพราะว่าเราไม่สามารถที่ทำอะไรถูกใจใครไปได้ทั้งหมดทั้งโลกเพราะฉะนั้นมันจะมีผู้ที่ผูกเวรจองเวรมันมีแต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าตามกฎสัจธรรมแล้วพุทธะบอกว่าใครที่คิดบาปชั่วอกุศลเนี่ย ยังไงยังไงเขาก็ต้องได้รับผลผลที่เป็นบาปชั่วอกุศลตอบแทนเขากลับไปหรือก่อนตายถ้าเขายังมีจิตคิดประทุษร้ายใครเขาจะต้องไปลงนรกในขณะที่เพื่อนๆก็ไม่ได้คิดที่จะไปตอแยจะไปทำอะไรกับเขาเราคิดดีคิดบวกเขาไว้เราเกิดเป็นมนุษย์หรือไปสวรรค์แน่นอนเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเจอกันคนที่คิดร้ายกับคนที่คิดดี ไม่มีทางเจอกันจำไว้เพื่อนๆเพราะฉะนั้นสบายใจได้ตราบใดที่เราไม่ไปร่วม อาฆาตแค้นกับเขาเราไม่ไปร่วมวงไม่ไปร่วมวงวงบาปชั่วกุศลกับเขา เราจะไม่มีจิตตกต่ำอย่างนั้นเราจะคิดดีคิดบวกและให้อภัยเขาเสมอให้ให้ความรักความเมตตาให้อภัยกับทุกคนที่เขาคิดร้ายกับเราดังนั้นไม่มีทางเจอกันแน่นอนคนที่คิดร้ายกับคนที่คิดบวกไม่มีทางเจอกันจำคำนี้ไว้เพื่อนๆ ทีนี้ ครูชี่จะบอกว่าวันทั้งวันชีวิตเราเนี่ยอย่าไปมัวแต่ห่วงเรื่องพวกนี้เลยเพราะว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นเราห่วงเถอะว่าตายแล้วจะไปไหนจะต้องไป